วันนี้จะได้พูดเกี่ยวกับ ซีดีแผ่นที่สิบเอ็ด ที่จะออกอีก ต่อจากแผ่นที่สิบ ตามไม่จริง ซีดี เอ็ม พี สาม แผ่นนี้ ก็ ไม่ได้คิดล่วงหน้าไว้ก่อน เหมือนกันว่าจะได้ออกเร็วถึงขนาดนี้แต่ว่า มีนักศึกษา แพทย์มหิดล มาบวชเมื่อวันที่สิบ มีนา แล้วก็ลาสิกขาวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา มาบวชปฏิบัติธรรมอยู่เดือนกว่า เพราะนั้นในขณะที่เดือนกว่าก็ได้อบรม ทุกเย็นเกือบจะว่าทุกเย็นถ้าว่าไม่ติดธุระไปทางอื่น เว้นเสียช่วงไหนมีธุระไปทางอื่นก็ไม่ได้อบรม เพราะนั้น จึงได้มีแผ่นซีดีที่สิบเอ็ดออกมาแต่ก็มีธรรมะคละกันเหมือนกันเหมือนกับ เอ็ม พี สาม แผ่นอื่นๆเพราะนั้น ข้อธรรมที่ จะได้พูด ในวันนี้ที่หัวก่อนฟังธรรม ก่อนฟังธรรมควรทำตนอย่างไร ก็ขอย้ำเตือนให้แก่ผู้ฟังทั้งหลาย ให้ฟังด้วยความตั้งใจถ้าว่าฟังไม่ตั้งใจฟังถ้าฟังไปแล้ว ก็ไม่ได้รับรสหรือว่าไม่ซึ้งในพระธรรมคำสอนเพราะเหตุไรเพราะไม่ได้ตั้งใจฟัง ถ้าหากว่าตั้งใจฟังด้วยความ วินิจวิเคราะห์ดูแล้วจะลึกซึ้งถึงใจ หลายๆข้ออรรถธรรม ที่ได้พูดออกไป ในซีดี เอ็ม พี สาม แผ่นนี้ ตั้งหัวข้อว่า ข้อธรรมย้ำเตือนใจ ข้อวินัย ย้ำเตือนตน ข้อธรรมย้ำเตือนใจข้อวินัยย้ำเตือนตน ทำไมจึงได้ออกหัวข้ออย่างนี้ก็เพราะว่า ธรรม ธรรมเนี่ยเป็นของละเอียด เป็นของลึกซึ้ง ธรรมเป็นเครื่องประคับประคองทางใจ แต่วินัย หยาบขึ้นมาหน่อยคือรักษากายวาจา ให้เรียบร้อยอันนี้ว่าศีล หรือวินัย ข้อธรรมย้ำเตือนใจ ใครว่าแนะนำใจ ใจควรจะคิดอย่างไร ถ้าหากว่าใจมีข้อธรรมประจำใจอยู่แล้วก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำใจเราคิดใจของเราเป็นธรรม เมื่อใจของเราเป็นธรรมแล้ว การพูดและการ กระทำออกไปก็เป็นธรรมไปด้วย ไม่ผิดดูแล้วก็คือ สวยงาม ที่ผู้ใดพบเห็น แต่ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่มีธรรมอยู่ในจิตในใจมีแต่ตัวกิเลส ราคะแสดงออกไปดูแล้วก็ไม่น่าดู เวลาโทสะออกไป ดูแล้วก็ไม่น่าดู เพราะเหตุไรเพราะว่าใจขาดธรรม ใจขาดธรรมะ ออกไปทางกายทางวาจาก็ผิดศีลไปด้วย เพราะใจไม่มีธรรมแต่ถ้าว่าใจมีธรรมแล้ว ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำออกไป ก็ไตร่ตรองเหตุและผล ให้ดี อย่างยุคนี้สมัยนี้ วันนี้เป็นวันที่สี่ กรกฎาคมห้าสิบ เป็นช่วงที่ทางบ้านเมืองก็ กำลัง พูดกันเกี่ยวกับกฎระเบียบกฎหมาย ที่จะปกครองประเทศชาติเรียกว่ากฎรัฐธรรมนูญ พูดกันไปพูดกันมา มากมาย ถ้าจะให้หลวงพ่ออยู่ในป่า เป็นผู้วินิจฉัยอีกคนหนึ่งเพราะหลวงพ่อก็มีเป็นเป็นพระอยู่ในป่าคนหนึ่งก็เป็นคนของในชาติเหมือนกัน ถ้าจะให้หลวงพ่อแสดงความคิดเห็นนะ แต่นี่ความคิดเห็นนี่เป็นความคิดเห็นนอกเวที ไม่ใช่กรรมการตัดสินตัดสินมวยว่างั้น ตัดสิน การเล่นกีฬงกีฬาอะไรก็ตามเรียกว่ากรรมการตัดสิน หรือว่าพิพากษาเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ แต่หลวงพ่อเองเป็น กรรมการนอกเวทีเป็นผู้แสดงความคิดเห็น หลวงพ่อแสดงความคิดเห็น ต่อ ผู้ที่มาพบมาเจอกันหลวงพ่อบอกว่า ถึง พวกเราท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลาย จะประชุมหารือกันเกี่ยวกับ กฎหมายบ้านเมืองพูดกัน มากต่อมากทั้งวันทั้งคืนอย่างที่พวกเราเห็น เกือบน้ำลายจะท่วมสภาลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าคนในชาติหรือว่าทุกคนคนในชาติ ขาดหิริคือความละอายแก่ใจ โอตตัปปะคือความกลัวต่อบาป สองอย่างเท่านี้แหละ ขาดสองอย่าง กฎหมายนี่จะตั้งมาถึงขนาดไหนละเอียดถี่ถ้วนขนาดไหนก็เถอะ ถ้าคนในชาติไม่มีหิริกับโอตตัปปะ สองอย่าง กฎหมายนะไร้ความหมาย ไร้คุณค่าไร้ประโยชน์เพราะเหตุไร เพราะคนในชาติขาดหิริกับโอตตัปปะ แต่ทำยังไงจึงจะให้คนในชาติมีหิริกับโอตตัปปะเนี่ย ก็ต้องย้อนมาหาศีลธรรม แต่พอย้อนมาหาศีลธรรมคนในชาติก็เกลียด ศีลธรรมอีกทีนึง คำว่าศีลธรรมแปลว่า เกือบจะว่าไม่ ไม่เข้าถึงใจเลย คำว่าศีลธรรมแล้วก็แปลว่า อ่อนอกอ่อนใจ เบื่อศีลธรรม ในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า ใครก็ตาม เกลียดชังธรรมผู้นั้นเป็นผู้ฉิบหาย ถ้าใครเกลียดชังธรรมผู้นั้นเป็นผู้ฉิบหาย ใครว่าเกลียดชังธรรมธรรมคือเหตุผล หลักคือหลักเหตุผลคือถูกต้องอันนั้นเรียกว่าหลักธรรม ถ้าว่าใครเกลียดชังหลักเหตุผล คือหลักเหตุผลที่ความถูกต้องแล้ว หันหลังให้ความถูกต้องแล้วหันหน้าต่ออธรรม สิ่งที่ใดเป็นอธรรมว่านเข้ามาคดโกงกันปล้นกันจี้กัน หาว่าตัวเองเป็นผู้เฉลียวฉลาด คนอื่นโง่ไปหมด นั่นแหละประเทศชาติบ้านเมืองก็ จะรับความหายนะ ชุมชนของพวกเราประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราก็จะเข้าสู่ความหายนะได้ง่ายเหมือนกัน เพราะนั้นใน CD แผ่นที่สิบเอ็ดนี้ ที่อบรมนักศึกษาแพทย์ ต่างกลัมต่างวาระในหลายม้วนแต่ก็คละกันอยู่ แต่เนื้อหาสาระ ก็เน้นหนักเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมการอยู่ร่วมกันให้มีศีลธรรม ถ้าเป็นพระเณรควรทำตัวอย่างไร ถ้าเป็นพ่อแม่ควรทำตัวอย่างไร เมื่อเราเป็นลูกเราควรจะทำตัวอย่างไร เมื่อเราเป็นลูกศิษย์เราควรทำตัวอย่างไรเมื่อเป็นครูบาอาจารย์ เราควรวางตัวอย่างไรตลอดถึง พูดเกี่ยวกับวัฒนธรรม วัฒนธรรมของพระเป็นยังไง วัฒนธรรมของผู้ใหญ่ในแผ่นดินเป็นยังไง วัฒนธรรม พี่น้องประชาชนทุกระดับ เป็นวัฒนธรรมของแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละคณะแต่ละบุคคล มี แต่ถ้าว่าเราเป็นพระเราจะทำเหมือนฆราวาสมันก็ผิดวิสัย ถ้าว่าเราเป็นฆราวาสเราจะทำตัวอย่างพระมันก็ผิดวิสัย เพราะนั้นวัฒนธรรมแต่แต่ละคนเนี่ยถ้าจะแยกให้ละเอียดแล้ว ก็ เป็นผลดีน่า น่าศึกษา เพราะนั้นถ้าจะว่าไปแล้วก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหลักเหตุผล เอาเหตุผลมาพูด สำหรับศีลเบื้องต้นเป็นยังไงทำไมจึงมีศีล ทำไมจึงมีสมาธิ ทำไมจึงให้มีปัญญาให้คิดคิดอย่างไร อันนี้สำหรับ ฆราวาสญาติโยมผู้ครองชีพผู้ดำรงชีพเป็นฆราวาส แล้วควรทำตัวอย่างไร ในเรื่อง ศีลสมาธิปัญญาในระดับของฆราวาส ก็มีในระดับหนึ่ง ถ้าว่าเป็นพระสงฆ์เราก็อีกวางอีกในระดับหนึ่ง เพราะนั้น ทุกขั้นตอนมีเหตุมีผลอยู่ในนั้นเสร็จ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน ที่ เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยให้ช่วยกัน พิจารณา ให้มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจไว้อยู่เสมอ ให้มีหิริคือความละอายแก่ใจโอตตัปปะคือความกลัวต่อบาปในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วอย่าทำให้คิดถึงใจเขาให้คิดถึงใจเรา ถ้าเราทำออกไปแล้วเดือดร้อนเขาเขาก็ทุกข์ใจ ถ้าว่า เขามาทำให้แก่เราเราก็ทุกข์ใจเหมือนกันเพราะนั้นการที่จะทำสิ่งไหนพูดอะไรออกไป ก็ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้คิดไว้อยู่เสมอพวกเราที่เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทยถ้าจะว่าไปแล้วพวกเราก็คงจะได้ สั่งสม บุญบารมีมาด้วยกันจึงได้มาพบมาเกิดมาเจอกันในยุคนี้สมัยนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะคิดจะทำจะพูดสิ่งใดออกไป ก็ขอให้พวกเราใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความรอบคอบทุกด้าน ความสงบร่มเย็นก็จะเกิดขึ้น กับพวกเราทุกๆคนเองจากนั้นกับผู้อยู่ใกล้ชิด ในสามีภรรยาลูกเต้าบริษัทบริวาร ก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยเพราะเรามีน้ำใจมีเมตตาอยู่ในใจ เพราะนั้นการพูดในวันนี้ก็เห็นว่า พอสมควร กับ การอารัมภบทเกี่ยวกับ CD ม้วนที่สิบเอ็ดที่จะออกไปสู่ ชุมชนและสังคม ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้คุ้มครอง ประเทศชาติบ้านเมือง คุ้มครองพวกเราท่านทั้งหลาย ขอให้ประสบความสุข ความเย็นใจปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ